สวัสดีครับ กัลยาณมิตรที่รักและเคารพทุกท่าน วันนี้เพิ่งหายป่วย <laughs> ป่วยรู้สึกตัวเองว่าป่วย สุขภาพยิ่ง พอสูงวัยก็ยิ่งแย่ลง ก็จะมาช่วยทำหน้าที่นะครับ พลเมืองที่ดี <laughs> ที่รักและห่วงใยพี่น้องเกษตรกร รักและห่วงใยประเทศชาติบ้านเมือง นะครับ ก็อยากจะเห็น ความเหลื่อมล้ำ ที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยมันลดลง ช่องว่างระหว่าง พี่น้องเกษตรกรกับกลุ่มทุนให้มันแคบลง <laughs> ทำหน้าที่ที่สุด ห่วงใยไปหมดแล้วครับ เวลาพอคิดไป เพื่อนก็เคยเตือนบอกเอ้ยจะต้องไปยุ่งอะไร เอาตัวให้รอดก่อน <laughs> บ้านเมืองมันก็อย่างนี้แหละ การเมืองก็เป็นเรื่องผลประโยชน์ เรื่องการแสวงหาอำนาจ การเอื้อประโยชน์กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยก็คงจะต้องเป็นกำลังใจให้กับทางพวกผมนะครับ ก็อย่างน้อยก็ยังมีผมคนหนึ่งแหละที่คิดจิตสาธารณะในการช่วยพี่น้องประชาชนเศรษฐกิจเราแย่ณวันนี้นะครับ เป็นที่รู้กัน ไม่ใช่คนอย่างเรารู้นะครับ แม้กระทั่งในเรื่องของผู้บริหารนักการเมือง ชนชั้นปกครองก็รู้หมดแหละครับ ว่าประเทศไทยมันมีปัญหาอยู่ตรงไหน จริงๆประเทศไทยเนี่ยมันเป็นรัฐสวัสดิการได้โดยซ้ำไป นะครับ แต่ปรากฏว่าทรัพยากรทั้งหลายที่มีอยู่ในประเทศอยู่ในดินบนดินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ ซึ่งมันเป็นทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาตินะครับ ไม่ใช่เป็นของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ไม่ใช่เป็นของคนใดคนหนึ่งนะครับ เรื่องพวกนี้ มันต้องเอามาคุยกันบนโต๊ะนะครับ วันนี้เราก็อยากจะเห็นประเทศชาติโดยเฉพาะประเทศไทยในมิติใหม่ ที่อยากจะเห็นบ้านเมืองของเรา สงบร่มเย็น แล้วทุกอย่างมัน win-win กันทุกฝ่าย ไม่ว่าพี่น้องเกษตรกรก็ happy พี่น้องประชาชนในระดับกลางระดับสูงก็ happy และที่สำคัญที่สุดลูกๆหลานๆเรานะครับ ที่เป็นหนูๆน้องๆนะครับนักศิษย์นิสิตนักศึกษานะครับ ที่จบการศึกษามาก็มีงานมีการทำเป็นหลักประกันความมั่นคงในชีวิตเขานะครับ อะไรไม่ได้เนี่ยครับ มันก็ต้องดูกันนะครับ วันนี้ก็จะมาทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียง นะครับ ให้บรรดากัลยาณมิตรพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ได้ดูนะครับ แต่ไม่รู้ว่า มันจะ เป็นการพูดแบบโบราณเขาบอกเอาน้ำรดหัวสากพูดแล้วมันก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่มีคนทำ <laughs> ก็ยืนยันนะฮะว่า ก็อย่างน้อย ก็มีคนพันผมเนี่ยครับ DNA แบบนี้นะครับ ที่รักบ้านรักเมืองอยากให้ประเทศชาติบ้านเมืองของเราเจริญแล้วก็มีความก้าวหน้าในเรื่องตรงนี้และที่สำคัญที่สุดอยากให้อยู่รอดปลอดภัย มีความสุขกันทุกฝ่าย <laughs> นะครับก็ต้องสู้กันพี่น้องประชาชนอย่านิ่งนะครับอย่าเป็นไทยเฉย นะครับบางเรื่องบางราวก็ต้องบอกนะครับยุคนี้เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นยุคที่ไร้พรมแดนมีอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ชอบมาพากลเราก็สะท้อนให้ ชนชั้นปกครองหรือผู้บริหารในบ้านในเมืองเขาได้รับรู้กันนะครับ ผมก็จะทำหน้าที่ยืนตรงนี้อยู่ให้นะครับเพื่อที่อยากจะบอกว่าวันนี้พี่น้องประชาชนคนไทยเราเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่านะเราต้องมาช่วยกันดูแลบ้านเมืองกันบ้างนะครับ คนที่รวยแล้วก็รู้จักพอเพียงนะครับ คนที่มีโอกาสก็ให้โอกาสคนที่ด้อยโอกาสกว่า สังคมไทยก็จะมีความสุขครับ จะทำหน้าที่ ให้ดีที่สุดนะครับ